สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยนะครับ Facebook เซลโยรถสวยนะครับหรือช่อง YouTube ก็เป็นเซลโยรถมือสองเกรด A นะครับ นี่เลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับเป็นรถ Mazda นะครับผม บี ที ห้าสิบ Pro นะครับผม อ่าเป็นรถ โฟร์ wheel ตัวนี้นะครับผมเป็นรถสีน้ำตาลนะครับรถปี สองพันสิบสี่ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปดูกันว่า บี ที ห้าสิบ Pro น่าใช้แค่ไหน นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมรบกวนคุณลูกค้านะครับกดไลค์นะครับกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ ช่อง YouTube ของเซลโยหน่อยนะครับ อ่าครับผม นี่ คันนี้นะครับผม เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับเครื่อง สามจุดสอง นะครับ สี่ประตู โฟร์ wheel อ่าครับผมสีน้ำตาลนะครับผมปี สองพันสิบสี่ นะครับผม ท่านใดที่อ่าเป็นสไตล์ โฟร์ wheel นะครับชอบหรืออยากได้เข้ามาคุยกันได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปแนะนำรถเลยนะครับผมว่าน่าสนใจแค่ไหน ปลายหน้ารถนี้นะครับเรามี Goo Inspection นะครับผม ตรวจสอบรถให้คุณลูกค้านะครับ อ่า เป็นบริษัทจากญี่ปุ่นนะครับมั่นใจได้เลยนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไฟหน้านะครับผม ไฟตัดหมอกนะครับ เดิมๆเลย ตัวนี้เราก็จะได้ยางใหม่นะครับแม็กมาสด้าเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ สภาพสวยงามเดิมๆเลยนะครับผม ทรงสวยงามมากนะครับสำหรับ โฟร์ wheel คันนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับรอบตัวรถ สีเดิมนะครับไล่มาเลยครับผมสวยงามมากมือจับโครเมียม มือจับโครเมียมนะครับ นี่ครับผมด้านหลังก็สวยงามเช่นกันนะครับ รอบๆตัวรถแล้วนะครับดูแล้วนะครับสภาพนะครับอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมีเซ็นเซอร์ถอย สวยงามมากนะครับคันนี้ สาย โฟร์ wheel นะครับที่อยากได้ Mazda นะครับเครื่อง สามจุดสอง คันนี้นะครับเข้ามาคุยรายละเอียดได้เลยนะครับ ทำไมถึงอยากได้ Mazda ไปใช้งาน หรือ Mazda น่าใช้ขนาดไหน ลองสืบลองชมดูได้เลยนะครับ Mazda เป็นรถที่ช่วงล่างนะครับแน่นมากเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำ โทนดำนะครับคันนี้ นี่ นี่ครับผม อ่าสวยงามจริงครับภายในนะครับอะไรสวยงามมาก นี่ครับผมดูได้เลย นี่ครับผมระบบไฟฟ้า คอนโซลสีสันสวยงามมาก ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันโลนะครับผมนี่ โอเค เป็นรถที่น่าใช้มากนะครับ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับคันนี้นะครับผมเครื่อง สามจุดสอง สี่ประตูนะครับ โฟร์ wheel ราคานะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านใดสนใจนะครับหรือ รบกวน กดติดตามนะครับเซลโยนะครับผมให้หน่อยนะครับผม แล้วก็มาชมรถกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเรามีรถมาอัปเดตให้ทุกวันนะครับวันละ สองสาม คลิป โอเคนะครับคลิปนี้เป็นคันนี้คลิปหน้าเป็นคันไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ